สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไข่พะโล้กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาหม้อมาตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ ตั้งให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่สามเกลอที่มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เจียวสามเกลอกับน้ำมันค่ะ พอให้มันหอมให้มันเหลืองพอสมควรค่ะ พอเจียวสามเกลอให้มันเหลืองมันหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เอาลงไปผัดกับสามเกลอที่เราเจียวไว้นะคะ ผัดให้มันขึ้นสีน้ำตาลหน่อยๆค่ะ บางคนอาจจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายได้หมดเลยค่ะ ทำได้เหมือนกัน อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วแต่คนชอบสะดวกแบบไหนนะคะ พอเราผัดสามเกลอกับน้ำตาลจนได้ที่แล้ว เราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ เอาลงไปผัดคลุกกับสามเกลอแล้วก็น้ำตาลที่เราผัดไว้นะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอผัดหมูเริ่มได้ที่สักประมาณหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ผงพะโล้ค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดจนมันเข้าเนื้อสักประมาณหนึ่งนะคะ ผัดพอได้ประมาณนี้เราก็จะใส่ไข่ต้มที่เราต้มเอาไว้ลงไป ใส่ไข่ต้มลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเบาๆค่ะ คนหรือผัดเบาๆให้ไข่มันติดกับซอสกับซีอิ๊วดำที่เราใส่ผัดลงไปก่อนหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำเปล่าใส่ลงไป เพื่อต้มทุกอย่างค่ะ คนให้มันเข้ากันสักหน่อยหนึ่งนะคะ พอหลังจากที่ต้มไปสักพักแล้วน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ ก็จะมีซีอิ๊ว มีน้ำปลานะคะ หัวน้ำปลาอย่างดีไม่เค็มมาก ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะว่าชอบรสไหน ปรุงเสร็จแล้ว เราก็มาตักชิมอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่ส่วนตัวก็คือในผงพะโล้สำเร็จรูปมันก็จะมีน้ำตาลอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็จะปรุงเพิ่มแค่พวกน้ำปลาซีอิ๊วเกลือนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามใจได้เลยค่ะ พอเราปรุงได้รสที่เราต้องการแล้วนะคะ ก่อนที่จะยกปรุงเราก็ใส่ผักชีเข้าไป เพื่อเพิ่มกลิ่น ให้กับพะโล้ของเรานะคะ พะโล้ก็จะขาดผักชีไม่ได้ แล้วเราก็ต้มต่อไปอีกสักพักก็ได้ ถ้าเราอยากให้หมูเปื่อยกว่านี้ หรืออยากให้เข้าเนื้อกว่านี้นะคะ ก็พะโล้ของบ้านเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ จะเป็นการวิธีทำก็จะทำประมาณนี้ อาจจะไม่เหมือนบ้านอื่นนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านอื่นทำยังไง แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ